สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับ Mo Channel Mo ค่ะ คลิปนี้มาทดสอบกระสุนให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นกระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตรยี่ห้อ Sig Sauer ค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย Sig Sauer เนี่ยมีผลิตกระสุนด้วยหรอ นึกว่าผลิตแต่ปืนเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Sig Sauer นะคะ เป็นเพียงไม่กี่แบรนด์ในโลกที่มี Product Line ค่อนข้างที่จะครบเลย ทั้งปืนสั้นปืนยาวกระสุนเครื่องช่วยเล็งรวมถึงอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ Sig Sauer Thailand นะคะ ผู้นำเข้า SIG อย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่นำกระสุนมาให้โมได้ทดสอบเป็นข้อมูลให้ทุกคนได้ชมกันค่ะสำหรับกระสุนที่ใช้รีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือตัว Sig Sauer V-Crown นะคะ ระบุข้างกล่องน้ำหนักหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกนนะคะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ฟุตต่อวินาที ซึ่งความเร็วนี้ทางเว็บเขาบอกว่ายิงจากปืนลำกล้องประมาณ สี่ นิ้วนิดๆนะคะ ส่วนลูกกระสุนอันนี้เนี่ยเป็นลูกเก้าทั่วไปไม่ใช่อัดดินโหลดเป็นบวก P นะคะ ก็มาดูอานุภาพของมันกันวิ่งต้องพันหนึ่งเนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วนการออกแบบของหัวกระสุนเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะคะ ลักษณะของหัวกระสุนเมื่อผ่ากลางออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าตัวหัวมันจะเป็นหัวรูนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนตัว V shape ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อรุ่นนี้นะคะ ที่ว่าชื่อ V Crown นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตรงบริเวณหัวกระสุนนะคะ มีการเจาะรูเข้าไปตรงกลางด้วยนะคะ รวมถึงมีการกรีดบ่าไว้ด้วย ซึ่งเขาทำแบบนี้ไว้ทำไมนะคะ ทุกคนลองดูภาพเลย เมื่อหัวกระสุนเนี่ยหลุดออกจากปากกระบอกไปกระทบเป้าหมายนะคะ จะเห็นว่ามันบานสวยเลยก็คือช่วยเร่งการบานนะคะทำให้เกิดโพรงบาดแผลรวมถึงถ่ายเทแรงปะทะเพื่อหยุดยั้งเป้าหมายค่ะ ส่วนคำว่า Crown นะคะ ที่แปลว่ามงกุฎเนี่ยก็มาจากคำนิยามที่ SIG ให้กับกระสุนรุ่นนี้นะคะ The King of Defense นี่ก็คือหัวกระสุนที่เคาะออกมาเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่ามันเป็นหัวตะกั่วนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยทองแดง ลักษณะของปลอกนะคะ ก็เด่นเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นการชุบนิกเกิลนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการเก็บรักษานะคะ ก็คือปลอกมันจะไม่ดำเลย แล้วก็การคัดปลอกนะคะ ก็จะลื่นไหลมากขึ้น ในส่วนของดินนะคะ ทาง Sig Sauer เนี่ยเขาก็ใช้ดิน low fat นะคะ ก็คือหรือดินแสงน้อย พวกนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ได้คุณภาพสูงเลยนะคะ โอเค แล้วก็ปืนที่จะใช้ทดสอบในวันนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือโมจะใช้ Glock สิบเก้า นะคะ ถือว่าเป็นมาตรฐานในการป้องกันตัวเนาะลำกล้อง สี่ นิ้ว แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะคะ ก็คือ Sig Sauer พี สามหกห้า เนื่องจากว่ามีคำถามว่าปืนลำกล้องสั้นแค่ สามจุดหนึ่ง เนี่ย สามารถที่จะยิงหัวรูได้ไหม เพราะว่าอาจจะเกิดการที่หัวรูเนี่ยไม่ทำงานทำงานไม่ทันนะคะ ก็มาทดสอบกัน แล้วก็มีอีกกระบอกหนึ่งนะคะ ที่เอามาให้ทุกคนได้ไขข้อสงสัยเลยนะคะสำหรับปืนระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง มาดูว่าการป้อนลูกหัวรูเนี่ยในปืน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันจะมีการติดขัดบ้างไหมนะคะสำหรับลูก V-Crown โอเค เราไปเริ่มกัน
โอเคครับ สถานีแรกก็เดี๋ยวมาวัดความเร็วกระสุนให้ดูกันก่อนนะครับ ขั้นแรกขอเป็น FMJ หัว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกน
ค่ะ
ให้เป็น standard ก่อน ว่าเท่าไหร่นะครับ นัดแรกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์สามหกครับ หนึ่งศูนย์สองหกครับ
อ่า เฉลี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสี่จุดเก้า นะคะสามนัด
อ่า แรงปะทะเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้า นะครับโอ้ค่อนข้างต่ำเลยอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกณฑ์ครับยิงจากลำกล้องสี่นิ้วมาต่อกันที่
อืม ค่ะ
ซิก พี สามหกห้า นะครับลูก FMJ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหมือนกัน นัดแรก หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ครับ นัดที่สอง หนึ่งพันสิบเก้า ครับ นัดที่สาม หนึ่งพันสิบแปด นะครับ
ค่อนข้างเสถียรเลยค่าเฉลี่ยอยู่ที่
อ่า
หนึ่งพันยี่สิบสอง นะคะ
แรงปะทะเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้าจุดแปด ฟุตปอนด์นะครับ
โอ้ แทบไม่ต่างกับลำสี่นิ้วเลย
อ่ากระบอกที่สามครับ Staccato ซี ทู นะครับ FMJ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกณฑ์เหมือนกัน ลำกล้องเท่าก๊อกสิบเก้าแล้วนะฮะกระบอกนี้ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันห้าสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด นะครับเฉลี่ยสามนัดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับแรงปะทะอยู่ที่ สามร้อยสองจุดหนึ่ง ฟุตปอนด์ก็เหมือนขึ้นมาจากก๊อกสิบเก้านิดนึง
นิดนึงนิดนึงค่ะ
อ่าที่จริงเราเราอยากเอาลำกล้องใกล้เคียงกันเนี่ยมาเทียบกันด้วยเนาะ
ใช่ มันคนละระบบกันไงทุกคน
อ่าจะจะได้จะได้รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะการออกแบบของเกลียวลำกล้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ทำให้รีดความเร็วได้มากกว่าก๊อกสิบเก้านิดนึง
นิดนึงค่ะ
อ่านิดนึง
พระเอกของเราวันนี้นะคะ ก็จะทดสอบในปืนทั้งสามกระบอกวัดความเร็วให้ทุกคนได้ชมเหมือนกัน
ก๊อกสิบเก้าก่อนนะ V-Crown หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงกว่า FMJ พอสมควรนะฮะ เอเวอเรสอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด แรงปะทะ สามร้อยสี่สิบสาม
ก็ใกล้เคียงกับหน้ากล่องที่เขาระบุนะ
ใช่ใช่คือตอนนี้สเปคที่ที่ลองเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่ามันมันเป็นลูกที่ไม่บวก P คือไม่ไม่ได้แจ้งว่าบวก P
อืม ถูกต้อง
แต่ความเร็วมันโดดขึ้นจากลูก standard
ถูกต้อง
อ่า ถือว่าสเปคดีนะครับสเปคดีอ่ะต่อไปครับสามหกห้า SIG V-Crown นัดแรก หนึ่งพันห้าสิบสี่ ครับ หนึ่งพันสี่สิบแปด หนึ่งพันยี่สิบสอง นะครับ
เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ
อ่าแรงปะทะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด
อันนี้ใกล้เคียงกับ FMJ เลยสำหรับสามหกห้า
อ่าใกล้เคียงกันนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูสิ่งที่หลายๆคนก็อยากทราบเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็คือความลื่นไหลกับปืนระบบสองศูนย์หนึ่งหนึ่งคือถามว่าทำไมหลายคนมองว่ามันมีประเด็นต้องบอกว่าปืนระบบเนี่ยทุกคนมองเข้าไปที่แรมนะครับ จะเห็นว่าแรมเนี่ยมันมีความชัน
อืม
ชันคือแทบจะตั้งฉากเลยแหละ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะเรามาลองการป้อนดูก่อนนะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะพบปัญหานี้นะคะ
ป้อน ป้อนได้นะครับคัดออก ป้อน อืมดูไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่
อ่า มาดูความเร็วกันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า หนึ่งพันหกสิบสาม
ค่ะ
อ่ะ เอเวอเรสต์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้าจุดแปด นะครับ แรงปะทะ สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
อืม
สามร้อย ต้นๆนะฮะ ทีนี้เรามาดูยิงเจลกัน
คลิปนี้พิเศษมากๆทุกคน เพราะว่าอุตส่าห์ทำเจลมาเลยนะคะ
ครับ ใช่ ให้ดูเนื้อเจลก่อนนะครับทุกคนก็พยายามทำให้ได้ใกล้เคียงของ เอฟ บี ไอ Standard ที่สุดนะครับแต่บอกตามตรงนะทุกคนถ้าถ้าทุกคนไปหาข้อมูลดู
ถูกต้อง
Ballistic Gel ของ เอฟ บี ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ความหนาแน่น สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกรูปแบบนึงคือ NATO Standard อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
แต่เราเลือกที่จะทำอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
เกิน เอฟบีไอ
นะครับ
มาหน่อยหนึ่ง
ใช่แต่แต่เราก็ไม่อยากทำให้มันแน่นเท่า NATO Standard นะ เพราะว่ามันจะไม่เห็นโพรงบาดแผลที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
ส่วนถามว่าทำไมเราถึงไม่ทำเท่า เอฟ บี ไอ บอกตามตรงว่าเรากลัวเรื่องอากาศร้อนนะฮะ
อืม
ต้องใส่เจลให้มันแน่นกว่านิดนึงนะเพื่อมาถึงสนามเนี่ยมันจะได้ไม่ละลายนะครับ
อย่างวันนี้ก็คือเลือกวันที่อากาศไม่ร้อนด้วยทุกคน
อ่าใช่
คือกังวลมากๆเลยนะคะ
เคาะออกมาดูนะครับว่าเจลเรา work ไหมโอ้โห
ใช้เวลาทำอยู่สองวัน
นี่แจ่มมาก
set up เรียบร้อยนะคะ ก็จะเริ่มจากก๊อกสิบเก้านะคะ หลักๆเลย
นะครับ
ดูดูใช้ได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวขอเซตไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสามหกห้าจะยิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้
สามหกห้าเนี่ยคืออยากรู้มากว่าหัวกระสุนจะทำงานได้ดีขนาดไหน เพราะลำกล้องเขาสั้นมากแค่ สามจุดหนึ่ง
โอเคครับโอเคอ่ะเรามาดูผลกันครับทุกคน
ภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ทำเจลมาใช้ทดสอบในวันนี้
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนมาดูของก๊อกสิบเก้าก่อนเนาะนี่เอาไฟส่องให้ดูจะเห็นนะฮะว่ากระสุนทำงานตั้งแต่แบบเข้าไปลึกช่วงประมาณเนี่ยประมาณ สองสาม นิ้วแรกเนี่ยคือเต็มที่แล้วที่เหลือก็จะอ่าอันนี้เป็นโพรงบาดแผลช่วงที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ทะลุไปถึงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองวัดดูว่าเท่าไหร่
เกิดโพรงบาดแผลแล้ว หกสิบเก้านะคะ อยู่ประมาณ
สิบจุดห้านิ้ว
สิบจุดห้า นิ้วใช่
นะครับอ่ะมาดูฝั่งสามหกห้าบ้างนะครับสามหกห้านี่ทุกคนจะเห็นโพรงบาดแผลทำงานเต็มที่ก็ตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับนี่ฮะช่วงต้นประมาณ สามสี่ นิ้วแรกเนี่ยคือเต็มที่แล้วแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับเห็นชัดมากเลยอ่ะอ่ะคุณโมวัดให้หน่อยครับลึกเท่าไหร่นะ
ค่ะ สิบ นิ้วไม่เกิน เก้าจุดห้า
อ่ะ
อ่ะ สิบนิ้ว
ประมาณสิบนิ้วนะครับของสามหกห้า
ค่ะ หัวกระสุน
เรียกได้ว่าหัวกระสุนทำงานดีมากนะครับ
ทำงานสมบูรณ์ แล้วที่วัดว่ามันลึกเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่ามาตรฐานของ เอฟ บี ไอ เนี่ยเขาอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง นิ้ว
คือเขาบอกว่ากระสุนหัวรูที่ดีควรจะทำงานอยู่ในช่วงที่แปดแต่ไม่เกินสิบสองมันหมายความว่ายังไงครับหมายความว่ากระสุนเนี่ยทะลุทะลวงพอสมควรแต่ไม่มากจนเกินไป
ค่ะ ใช่ ไม่แบบไม่ทะลุออกไปด้านหลังจนแบบไปโดนเป้าหมายที่เราไม่ต้องการจะยิงนะคะ
นะครับ อ่า ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะยิง FMJ ให้ดูด้วยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้
ได้
FMJ ในการป้องกันตัว
โอเคครับเดี๋ยวลอง FMJ บ้างนะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกณฑ์เหมือนกันนะครับ อ่ะทุกคนดูจะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมาก อันนี้ผมอยากให้เห็นนะ ช่วงต้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงๆเลยคือไม่มีความขยายของโพรงบาดแผลนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มาช่วงปลาย คือเหมือนเหมือนไปฉีกออกช่วงปลายนิดหน่อย
อืม
สุดท้ายทะลุ
ทะลุเจลไปเลย
อ่า
ซึ่งอันนี้
นี่ครับ
สี่นิ้ว
ใช่
นี่นะคะ คือเจลนี่คือ สิบสี่ นิ้ว แสดงว่าโหทะลุทะลวงเกิน สิบสี่ นะคะ เกินค่ามาตรฐานเลย
ใช่
แล้วแถมยังไปถึงด้านหลังอีกนะคะ
เดี๋ยวลองหาหัว FMJ ให้สักครู่นะครับ อ่าโอเคอยู่นี่
นี่นะคะ
ก็คือเนี่ยหัวมันไม่ไม่เสียรูปเลยไม่ไม่ไม่มีการ deform เลยนะ ก็คือ
ใช่
แรงปะทะเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันผ่านออกไปไม่ได้ถ่ายเทถูกเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยม แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุเป้าหมายไปโดนสิ่งด้านหลังที่เราไม่ต้องการด้วย
ถูกต้องค่ะก็เลยไม่นิยมใช้ในการป้องกันตัวนี้คือเห็นภาพกันชัดๆแล้วนะทุกคน
นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะผ่าลูกออกมาให้ดูนะครับทุกคน
จำไว้ว่าอันนี้ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก๊อกสิบเก้าอันนี้พีสามหกห้า
อ่า คุณโมผ่าเลยครับ โอเค
นี่นะคะโอ้โห
นะครับ
ก๊อกสิบเก้า คือทำงานสมบูรณ์มาก
โอ้โห ทุกคนอยากให้ดูอันนี้ อ่ะผมให้ดู
บานเหมือนหน้ากล่องเลย
<laughs> ให้ดูหน้ากล่อง เหมือนไหม อย่างนี้เขาเรียกตรงปก
ถูกต้อง
เป๊ะนะครับ อ่า อันนี้ดู สามหกห้า บ้างนะครับ สามหกห้า เข้าไม่ลึกเท่า สิบเก้า นะครับ เพราะว่าความเร็วต่ำกว่า
เหมือนกันนะคะ
โอเคก็
ทำงานสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์นะครับ ทั้งก๊อก สิบเก้า ด้านนี้ แล้วก็ สามหกห้า ด้านนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้กับลำสั้น สาม นิ้วก็ได้ สี่ นิ้วก็ได้นะครับ
อืม
ส่วนถ้าลำยาวกว่านี้ full size อะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วง บานแน่นอนนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับการทดสอบในวันนี้นะคะก็กระสุนเนี่ยชนิดเดียวนะคะ
ครับ
แต่ว่าทำให้ทุกคนเห็นแบบในหลายๆแง่มุมมาก ทั้งตั้งแต่การวัดความเร็วนะคะ
ใช่
ซึ่งได้ค่ามาตรฐานจริงๆ คือเร็วกว่า FMJ อีกนะคะ
อ่าเร็วกว่า ซึ่งต้องบอกว่า FMJ ที่เรามาทดสอบเนี่ยอาจจะ under spec นิดนึงก็ได้นะอันนี้
ค่ะอืม
อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่จะคิดนะ แต่คืออย่างลูกเนี่ยก็ได้สเปคตามมาตรฐานแล้วกันอ่าครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็แรงปะทะเนี่ยก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยพอมายิงทดสอบกับเจลนะคะ
ครับ
การทำงานของหัวกระสุนนะคะ จากการออกแบบของตัว V-Crown เนี่ย ก็คือถือว่าทำงานได้สมบูรณ์นะคะ คือกระสุนเนี่ยคือบานแบบ <laughs> บานบานตรงปกมากๆเนาะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็ตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้เรื่องของการใช้ลูก FMJ ในการเฝ้าบ้านว่าเหมาะสมไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าไม่เหมาะสมโดยประการทั้งปวงนะครับแน่นอน
ถูกต้อง
แล้วก็ในส่วนที่หลายๆคนอยากทราบก็คือลำสั้นยิงลูกหัวรูบานไหมก็บานนะครับในรุ่นนี้นะครับ
อืม
ถามว่าผมเคยเห็นลูกหัวรูไม่บานในสามนิ้วไหมเคยนะครับ
ค่ะ
มีมีลูกหัวรูหลายๆแบบนะครับที่ทำงานได้ไม่ดีในสามหกห้าก็มีนะครับ แต่ SIG V-Crown คือผ่าน
แล้วก็ตัว Staccato ที่โมเอามาเข้าคลิปเป็นตัวแทนของปืนระบบ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ที่บอกว่ามันจะติดขัดเมื่อใช้กระสุนหัวรูเนี่ย จริงๆแล้วอะโมว่ามันอยู่ที่การออกแบบหัวกระสุนนะคะ
ครับ
ที่เราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง ซึ่งโอกาสที่จะติดขัดเนี่ยมันเกิดจากหัวกระสุนลักษณะแบบไหน
ใช่ ก็ ถ้ากระสุนที่อันนี้ผมผมไกด์แนวทางให้คร่าวๆแล้วกันก็คือถ้าเห็นลูกหัวรูที่เห็นหน้าตัดตรงเป๊ะๆแล้วมีความแบบไม่ไม่ค่อยมีความโค้งตรงส่วนหัวมากๆเนี่ย
อืม
ก็ให้หลีกเลี่ยงไว้นะครับเพราะว่าจะมีปัญหากับสองศูนย์หนึ่งหนึ่งได้นะครับเพราะว่า feed ramp เขาค่อนข้างชัน
ใช่ค่ะ อืม
ส่วนถ้าลูกทรงที่มีลักษณะแบบเนี้ยแบบความโค้งแบบเนี้ยก็ผ่านอยู่แล้วนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค
แล้วก็อีกข้อย้ำเตือนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำเลยนะ หลายๆคนเนี่ยคือไม่ค่อยได้เอาปืนออกมาใช้งานนะคะ คือซื้อมาไว้เฝ้าบ้านเนี่ย
อืมใช่
จริงๆแนะนำว่าให้มารันปืนนะคะ อย่างน้อยแบบปีละครั้งก็ได้ รันทีหนึ่งร้อยนัด
ใช่ครับ
สองร้อยนัดนะคะ เพื่อให้ปืนเนี่ยสามารถทำงานได้ได้อย่าง smooth
คือมันไม่ได้ติดว่าเพราะว่ากระสุนหัวรูหรอกมันติดเพราะว่าปืนเรายังใหม่นั่นแหละนะครับผม
ถูกต้องค่ะก็
โอเคคลิปนี้ก็ทำให้เป็นข้อมูลนะครับให้ทุกคนได้ทราบก็ขอบคุณ
ค่ะ
Sig Sauer Thailand อีกครั้งครับที่
ถูกต้องค่ะ
ส่งกระสุนรูปแบบนี้มาให้เราทดสอบให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
ถ้าใครอยากสอบถามเรื่องข้อมูลกระสุนเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามทางเพจ Sig Sauer Thailand วี สอง ได้เลยค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ